พาชิมร้านอาหารญี่ปุ่นที่สนุกที่สุดในสาทรแล้วใครที่โชว์คลิปนี้ให้ทางร้านรับส่วนลดไปเลยหนึ่งใบแดงตอนนี้เขาออกเมนูใหม่น่าทานมากคำแรกที่บอกเลยว่าอร่อยสุดๆ
ตอน
คือนี่เลยค่ะโอโทโร่อุนิด็อกอุนิคือสดหวาน creamy ทานกับโอโทโร่สับและอามาเอบิหวานสดเด้งคือที่สุดแล้วเวลาเสิร์ฟเชฟเขาจะมาเสิร์ฟ
แล้ว
hand roll ให้ที่มือเราแบบนี้เลยค่ะ และนี่คืออามาเอบิวากิวแซนคำนี้ top ด้วยอูนิสดๆ creamy หวานฉ่ำและวากิวยุเกะกับอามาเอบิคือละลายในปากละมุนมาก จานเนี้ยได้แรงบันดาลใจมาจาก signature โอมากาเสะของเทปเป็น แล้วราคาดีมากนะคะ แค่ สอง ใบแดงนิดๆ เราชอบมาก และจานนี้คือคริสตัลอิกะ เมนูเนี้ยแค่ สี่สิบ บาทนะคะ เขาทำได้ไงอะสามารถแจ้งเชฟให้ top อูนิได้นะคะ จะอยู่ที่คำละร้อยยี่สิบค่ะ ซูชิที่นี่ก็คือเกรดพรีเมียมเลยนะคะ สดมาก แล้วราคาดีมากเลยค่ะ เริ่มต้นแค่คำละ สามสิบ วัตถุดิบต่างๆ คือนำเข้าจากญี่ปุ่นสดหวานฉ่ำแล้วถ้าอยากกินอะไรที่สดชื่นแนะนำโซเมนตัวนี้เลยค่ะ จะมีความเปรี้ยวอ่อนๆหอมเปลือกมะนาว ส่วนเส้นโซเมนเขานี่อร่อยมากเลยนะคะ จุนจัดไป สอง จานเลยของหวานเราสั่งเป็น
ของ
honey pan ice ก็คือจะเป็นขนมปังสอดไส้ไอติมวานิลาย่างราดน้ำผึ้งจานเนี้ยจุนกับคุณแม่ชอบมากเลยนะคะ